ชาวบ้านสรศรีทุกท่านนะครับ ผม อนุวัฒน์จันลอยนะครับในนาม ตัวแทนนะครับลุงพลป้าแตนที่ ขึ้นมาพูดคุยนะครับ วันนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้ใหญ่ นะครับวานิชเนตรกังหานะครับที่ให้เกียรตินะครับทีมงานของวังปู่ปาริจิตนาคราชที่ได้มาร่วมบุญนะครับเป็นบุญใหญ่ นะครับหวังว่า นะครับจะมีโอกาสแบบนี้นะครับตลอดไป นะครับก็ขอขอบคุณนะครับวันนี้ นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับคงไม่มีอะไรมากเนาะพูดสั้นๆนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับเรียนท่านนายก สมานสุขสุนันท์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแก้ว ท่านผู้ใหญ่วานิช เนตรกันหา นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านสลุสีหมู่8นะครับ ซึ่งเป็นน้องชาย สุดที่รักนะครับ แล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์นะครับลุงพล ป้าแตนพี่น้องชาวบ้านสลุสีทั้งสองหมู่บ้าน นะครับเมื่อเช้าเราก็มีกิจกรรม นะครับอัญเชิญ เงินขวัญถุงพระราชทานนะครับจากสมเด็จพระพันปีหลวง ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวบ้านสลุสีนะครับซึ่งเราเป็นหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็ง มีความสมัครสมานสามัคคีนะครับวันนี้ก็เป็นช่วงเทศกาล บุญกฐินนะครับก็ มาร่วมงานกับพี่น้องก็ต้องขอกราบขอบคุณพี่น้องชาวบ้านสลุสีทั้งสองหมู่บ้าน พี่น้องตำบลบ่อแก้วนะครับที่ให้โอกาส โชคปัญญาพงอาสานะครับเข้าไปเป็นสจของพี่น้องอำเภอบ้านม่วงของเรานะครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมงานนะครับสุดท้ายนี้ก็นะครับ ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องเรานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พี่น้องเราเคารพนับถือนะครับจงดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับภาษาอีสานเฮาว่า ให้พี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัว อย่าเจ็บอย่าจน อย่ามนอย่าหมองนะครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุข อันตรายภัยทุกข์อย่าเบียดเบียนตัวเจ้า เงินคำเขาให้ไหลมากคือน้ำแกงเพิ่นว่าให้ได้รับแรงแรงเสาสู่สุวรรณมันยืนมันยืนเลยพี่น้องเด้อขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านสจโชคปัญญาพงศ์อาสาหน่อยครับก่อนให้คุณพ่อนายกเปิดงานนะครับขอฟังเสียงของป้าแตนนิดนึงเนาะ
ก็ สวัสดีบ้านสรศรีนะคะ ก็อยู่มาตรงนี้บ่อยมากเพราะว่า ไปที่วัดป่าห้วยบงบ่อยนะคะวันนี้ก็มาได้มีโอกาสมาทำโรงทานส้มตำด้วยนะคะก็ เป็นเรื่องที่ดีค่ะที่เราชุมชนนะคะมีกิจกรรมมี เรียกว่าบุญเนาะทำบุญบุญกฐินประจำปีนะคะประจำปีทุกๆปีก็เป็นโอกาส ให้ FC ลุงป้าแตนนะคะได้มีโอกาสได้ร่วมบุญ หลายๆคนที่แบบอยู่ไกลอยู่ในเมืองอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เคยได้ไม่ค่อยทำบุญเราก็ได้มีโอกาสเป็นสะพานบุญ อาจจะ ไม่เยอะเท่ากับลุงนะคะแต่ว่าทุกคนก็ พร้อมใจกัน คนเล็กคนละน้อยนะคะเพื่อจะ ให้ทางวัดเนี่ยได้มีการพัฒนาเห็นบอกว่าทำห้องน้ำใช่ไหมคะห้องน้ำแล้วก็ระเบียงใช่ไหมระเบียงตรงข้างๆเนาะ ก็ขอให้ได้ดั่งใจหวังนะคะทุกคนก็ขอบคุณมากสำหรับการต้อนรับนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปจะให้คุณพ่อสมานนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวแก้วเปิดงานนะครับ
ครับก็เรียนท่านสจโชคปัญญาธรรมสาท่านอนุวัฒน์ป้าแตน และก็ท่านผู้ใหญ่วานิชเนตรกันหาท่านผู้ช่วย ท่านสมาชิกอบตตลอดจนหัวหน้าคุ้ม และที่สำคัญก็คือพี่น้อง บ้านสรศรีทั้งสองหมู่ที่เคารพรักทั้งหลายทุกท่านครับผมสมานสุขสุนันท์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวแก้ววันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วม ประเพณีบุญกฐินบ้านเราจัดขึ้นในวันนี้นะครับก็เห็นตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแหละนะครับว่า ซึ่งเมื่อเช้ามาร่วม โครงการ เงินถุงพระราชทานของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรม พันปีหลวงของเราเมื่อเช้านะครับก็โดยนายอำเภอมาเป็นประธาน ฉะนั้นวันนี้ก็เลยที่จริงตั้งใจจะมาแต่ตอนช่วงทำพิธีที่ติดประชุมอยู่ที่วัดสัทธารามทั้งเลิก6 โมงกว่ากับท่านสจ ก็เลยเสียดายอยู่ไม่ได้มาร่วมพิธีตอนทำพิธีนะครับก็ไม่เป็นไรครับแต่ถือว่า บอกท่านผู้ใหญ่แล้วว่าสองอาจจะ ไม่ได้มาช่วงเย็นก็อาจจะมาช่วงพิธีเปิดนะครับก็ เห็นพี่น้องชาวบ้านสรศรีเราทั้งสองหมู่นะครับรู้รักสามัคคี คล้ายๆว่าจัดประเพณีขึ้นแต่ละปีแต่ละปีเลย ถือว่าเป็นประเพณีที่ดีงามของชุมชนเราซึ่งก็ได้ผู้ใหญ่ หนุ่มไฟแดงและคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมประเพณีฉะนั้นก็ต้องขอให้ จัดกิจกรรมวันนี้นะครับบุญประเพณี ทอดกฐินเรามีระยะเวลาแค่1 เดือน จงประสบแต่สำเร็จ ลุล่วงตามวัตถุที่ตั้งใจไว้แล้วก็ขอให้พี่น้องเรานะครับได้มาร่วม ร่วมทำบุญกันเยอะๆในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็แห่เทียนตอนเช้าแห่เทียน แห่กฐินตอนเช้าเลยนะครับตอนเช้าถ้าผมมีโอกาสจะมาร่วมด้วยนะ ท่านก็คงได้เวลาสมควรแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณทั้งคณะ FC ของ ลุงพลป้าแตนนะครับที่ ยูทูบเบอร์นะครับที่มาทำการถ่ายทอดหรือว่าทำคลิปนะครับที่จะส่งใน เพื่อ ส่งเสริมให้กับกิจกรรม งานกฐินเราวันนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีวันนี้ในเวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการแสดงรำวงย้อนยุคหรือรำวงชาวบ้านของเราณบัดนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้นายกสภาอีกครั้งนึงครับ สุขจะได้เมืองฟ้ามีแต่แดน
เชิญทุกคนนะครับเชิญพี่น้องเราแขกท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับได้ร่วมสนุกสนานด้วยกันครับ เมื่อนี้มามวนน้ำกันครับพี่น้องครับ พี่น้องเสียติ๊บกับมาเด้อพี่น้องเด้อ ติ๊บทุกบาททุกสตางค์นะครับมอบให้กับกองกฐินของเรานะครับ ใจแก่ หาแฟนสักบ่จริง มาเสียฟอร์มตอนเอา สำนี้ คนทักอยู่ใส เหงาใจเต็มที เช้ามา คู่ใจ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่ ใจ ทุนก็ลายไม้ไว้ก็บ่ได้ จากไม้จนเหลือ นกเหลือใจ หาแฟน ไปนอนแล เหมือนบุญบันดาลได้พบทางสาวเก่า อายุเจ้า ตายไปยังแหง งามสำเอาสาวเจ้าปากแดง จากน้อง แดงแห่งใจ สาวสำนี50 ปีน้องยังจบ
ขึ้นไลฟ์ไม่ต้องเปิดสร้างรายได้ก็ได้ไลฟ์
อยากได้พบ เป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด คุณพลาอายถือใจคักมากสาวสาวเท่า อายุเจ้า ตายไปยังแหง งามสำเอา เท่า ห่างหรือมา ไม้ไม้เอา คงสุดแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้า วาสนา
เสื้อดำก็ได้ ครับขอบคุณครับที่เลื่อนรถครับ เอา เขาเรียก
พุ่มพวงบ่หลวงถึงคำรำพัน มาเขาของไอ้ช่างหวานสาวเมืองพล หัวใจลอยล่อง ไม่จริงกระมัง ไม่ใช่ ไม่ใช่ เพลงลูกทุ่งนี่แหละ น้องมาลองหลอกสาวอีสานโอ้พอจอมขวัญ วันวันที่เดินทางไกล ต้องพบสาวถิ่นไหนๆ เพลงไม้ย่องเลยที่เขาเดินย่องย่อง
เพลงจังหวะไม้ย่องของเขา
รูปหล่อเสียงใสสาวใดจะยอมที่
เพลงจังหวะไม้ย่องเพลงอะไรก็ได้
อีสานสาวเมืองพลาน ยังเห็นอ่อนสอน อายเอ้ยคนเดินไกลบรรยายคำอ่อน เจ้าอ่อนแก้มหวาน ถึงเป็นคนไกลถ้าใจพี่จริงสักอย่างความฝันนั้นก็มีทางขอแค่หัวใจอย่าได้กะลอน ไม่มีแวนเพนเพราะคนร้อยเอ็ดยโสธรจนมีน้องไม่ขอทอนขอให้เราซึ้งตรึงกันโอ้พ่อพุ่มพวงบ่หลวงขอความจริงใจ ถ้ารักแล้วอย่าทำลายให้น้องต้องอายขายหน้าชาวบ้าน
มโนม
สัญญาได้ไหมถ้าปลงเมื่อไรแล้วจะมามั่น
มโนมนี่เสือ
รับปากตามนั้นสาวบึงพลาน จะตั้ง ตารอ ไอ้เอ้ยสองคนเฮามาเว้ากันจอจอ สนอคนไทยให้ไผไผเขาได้ลือได้ซา ไอ้เอ้ยสาวร้อยเอ็ดอยากกินข้าวห่วมพาสาวกุลาอยากกินปลาห่วมติงฟังขอพิงจังคน ตั้งไว้ลำสิขอลาลงแล้ว แต่บัวหลวงยังรอ
ขอเสียงปรบมือกับนางรำทุกคนเลยนะครับ เอาผู้ใดเป็นหัวหน้าทีมพาโมเต้นเด้อกล่าวเอา เราจะจัดให้
กาว่าวมันร้องมนมองหัวใจแท้นอ ยามเกี่ยว
ที่นี่เขาไม่ได้ซ้อมเลยเต้นไปเลยเนาะ เออเต้นไปเลย เออจัดการไปเลย ไม่มีปัญหา นี่แหละจังหวะสีมาแล้วมันว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ็ดเฮ็ดพุ่น อันผู้สาวเสื้อดำพาเต้นอยู่บนตุ๊เจ้าจำเพิ่นพุ่นอ่ะ เออ หัวหน้ามาแล้ว สาวบันทางามพาเต้นอยู่บ่เห็นบ่ อันลูกสาวคุณแม่สมอย FC ข่อยตัวหัน
ฝากเสียงร้องไป ข้ามไร่ข้าม
หมุนไปนะครับ วงกลมเลยครับ ไหลไปเลยนะครับ ช่วงนี้ครับ มันค่อยน่าดูนะครับ รำวงต้องเป็นวงกลมไปเรื่อยๆ นะครับ ช่วงนี้
บอกให้นั่งรอ ก็ได้แต่รอ คิดพ้อบ่อ้าย ยามคืนเดือนหงาย หัวใจเววา ยามฟ้าฮ้องจน
หัวหน้าวง
ลอยมา
หัวหน้ารำวงวันนี้คือคุณพี่อุ๋ยคนสวยนะครับ ครูสอนฟ้อนรำ ครูสอนเต้นนะครับ ตามด้วยน้องแข คุณกัลยาพร้อมกับหลาน โอ้ย คุณนายอดีต อบต. นะครับ ที่จะลืมไม่ได้คุณยายนงจากเมืองเลยนะครับ วันนี้ผ่านสองจังหวัดผู้ได้มาครับ บ่ธรรมดา
คนรอทรมาน
คุณพี่ติ๋ม คุณพี่บานชื่น โดยเฉพาะคุณแม่ครู แม่ครูวิลลี่ดารานะครับ แม่ครัวบ้านสรศรี แม่บ้านโรงเรียนบ้านสรศรี แล้วก็ตามด้วยน้องนิตยา ที่ลืมไม่ได้ก็ FC ลูกสาวคุณแม่ชม้อยนะครับ FC ผมนะครับ สูงต่ำ สูงต่ำนะครับ
แท้อ้ายบ่สั่งกันแน่บ่ คือปล่อยให้รอแหงนคอส่องหา สัญญาวันนั้นอยู่หัวดอนปลายนา บ่สั่งคำลาบอกกันแน่บ่พี่ ตาเว้าวอน ร้องเสียงอ่อนอ่อนมโน กาว่าเอาเย้ยโต ใจน้องโซหำนี่ ใจน้องโซหำนี่
อายุ 30 30 ทำไมยังสวย ยังติ่งยังตึงตึงตัง อันน้องเอ๋ยขาวจังขาวมันดังอาบวย ยิ้มยังหวานเสียด้วย ตาป่วยยังมองตาแป๋ว